สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวอีสานพากินพาม่วน สิพามากินข้าวเช้าจ้า มื้อนี้ไปทะเลมาเด้อ เบิ่งเสื้อเพิ่นใส่ชุด ไปทะเลมา ไปทะเล ได้กุ้งเผามาจ้า พระเอกเผาให้ มื้อนี้มีอิหยังว่าติ พา พาพี่น้องมากิน ก็มีข้าวเหนียวคือเก่า โอ้ ข้าวเหนียว อันเก่าอันเดิม ตั้งไว้นี่ ขาดบ่ได้ น้ำจิ้มซีฟู้ด กินกับกุ้งเผา สาวอีสานก็เอาต้นหอมนี่ล่ะมาอ้อม เฮ็ดให้มันมีสีสันน่ากิน โอ้ มื้อนี้มีผักบักแตงน้อย บักแรดีดคือเก่า แล้วก็มีผักขา ยอดทานตะวันอ่อน ป๊าด ผักชีข้อยคือรกในแท้ ผักหอม ผักชีหอม ตำน้ำจิ้ม แล้วก็มีผักสลัดข้างๆ แล้วก็มีต้นหอมจ้า ขาดบ่ได้ สาวอีสานเป็นคนขาดบ่ได้ ซั่วข้าวปุ้น ตำข้าวปุ้นซะเนาะ ตำข้าวปุ้นใส่บักหุ่งเหิม อ่ะ มา เทเลย ว้าว เอาบ่ลง โอ้ย กินยามใดก็แซ่บยามนั้น ซั่วข้าวปุ้น เว้ย เหี่ยแล้วพี่น้อง เอ้า ซ่างมันเนาะ เป็นธรรมชาติ โอ้ย ซั่วข้าวปุ้น เทิงบักพริกแห้ง เทิงบักพริกสด เอา บาดนี้ ก็มีบักแรดีดนี่ล่ะ อะ แต่ง แต่งจาน ให้มันน่ากินเนาะ จิ้มก่อน อืม แบบ ขออนุญาตใช้มือคือเก่าเด้อค่ะ ใส่ช้อนแล้วมันบ่แซ่บ เริ่มจากหยังก่อนน้อ อืม อืม จกข้าวเหนียวเด้อข้างๆ เข้าเฟรมบ่ได้ เต็ม มื้อนี้อาจสิมีดารารับเชิญเด้อ ฝูงบินต่ำ อับเข้ามาก่อน โอ้ เสื้อก็บ่เสื้อ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เหนียวคักเหนียวแน่ สมกับชื่อ กินข้าวกับข้าวปุ้น ตำบักหุ่งนี่แหละมันแซ่บ อืม เด็ดผักขาใส่คือเก่า ลืม ก็สิเด็ดให้พี่น้องเบิ่ง อืม แซ่บ อื้อหือ แจ๋ว ชิมกุ้งก่อน แซ่บบ่ ไปทะเล กุ้งแม่น้ำ ไปทะเลมา ทะเลชุบศร <laughs> มันสิแม่นเนาะ ไปตลาดเช้ามา ไปเห็นกุ้งฟงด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 ง ก็เลยซื้อมาสองโล ตัวบักใหญ่เบิ่ง สาวอีสานจะเอาให้เบิ่ง ใหญ่ โอ้ย น้ำจิ้มข่อยโลดบ่เห็นเนาะ เอากล้ามมันกินจั่งใดเนาะ เอาไว้ก่อนเนาะ โอ้ย เผาแห้งโพดบ่นี่ อื้อหือ จิ้ม จิ้มซีฟู้ด ยั่วๆ อืม อืม สีเขียวๆจั่งซี้ เผ็ด อืม เอาบักแตงก่อน จักบาท จุ่ม บักแตงอิหยังคือหวาน ไปตลาดมาปะ แตงกวาออร์แกนิก ประมาณ สิบกว่าลูก ยี่สิบห้าบาท สมกับเพิ่นว่าบักแตงกวาออร์แกนิก มันหวานไหม มันบ่เฟื่อนปาก มันหวาน มันปลูกจั่งใดออร์แกนิก อืม อืม ผักอันนี้เพิ่นก็ว่าออร์แกนิกเด้ของเพิ่นเนี่ย สาวอีสานก็ปลูกบ่เป็น จักแม่นบ่แม่นเชื่อเพิ่นเด้อ อืม อืม จิ้มจิ้มซีฟู้ด อืม ลืม อืม เข้ากันดีดี อืม ติดข้าวปุ้น อืม ติดใส่ตาซะเนาะ อืม ผักอันนี้เบิ่งก่อนนะ เป็นจั่งใด อืม ผักสลัด ผักสลัดจักหน่อย สาวอีสานกินได้เบิด มันเป็นผัก มัก มักหลายผัก กินข้าวคาบใดบ่มีผักนี่ โอ๊ย เราเป็นตาอยู่บ่ส่วง อืม ผัก อันนี้แซ่บๆ หวานหวาน สลัด คิดอยาก คิดอยากกุ้งเผา สิกินได้จักตัว เนาะจ้ะเนาะ ของคนแบบมัก อืม ข้าวเหนียวกับข้าวปุ้น กินบ่ได้หลายดอก นอกจากตำบักหุ่งข้าวปุ้น โอ๊ย ผักหลาย อืม แซ่บอีหลีอะ ไปซื้อเอาเด้อพี่น้อง แตงกวาออร์แกนิก จิ้มซีฟู้ด จิ้มน้ำตำข้าวปุ้น อืม ไม่ฟุ้ง แซ่บหลาย อืม ติดมือ เหนียว ข้าวเหนียวเนาะ เอ็มบ่ติดมือเลยนะ สิเอิ้นชื่อข้าวเหนียว อืม อืม อ่ะจุ เผ็ด ขี้มูกออก อืม เอาจักตัวเบิ่งเด้อ โอ้ย ห่า มันทันตายตัวนี้มันดิ้น เครื่องหน้าสาวอีสาน เบ้ย เอาหัวมันไว้ โอ้ มือก็เจ็บ อืม อืม แต่มันแซ่บ หวานหวาน เผาใหม่ๆ อืม โอ๊ย อืม อืม แซ่บ อาจจะมีเสียงรบกวนแหน่เด้อ หน้าบ้านเพิ่นล้างแอร์ ธรรมชาติเนาะ วันหยุด ไผก็เฮ็ดเวียกไผมัน สาวอีสานกินข้าวแล้วนี่ ว่าสิไปหาหน่อไม้มาแกงให้พี่น้องเบิ่ง เสียงมันดัง สาวอีสานก็สินั่งกินนี่ล่ะ กินแล้วก็สิไปหาหน่อไม้ เดี๋ยวจะเอาคลิปหาหน่อไม้มาให้พี่น้องเบิ่ง แกงอิหยังเรียบร้อย เนาะ มื้อนี้ข้าวเหนียวก็สิกิน สาวอีสานสินั่งกินให้มันเบิด บ่ทันอิ่มเด้อ แต่ว่าแบบพี่น้องอยากได้เสียง เสียงมันมันแบบ เสียงมันอยากดังอยากรบกวนเนาะ สาวอีสานก็เลยแบบ มาเอาคลิปมาฝากพี่น้อง ย้านคิดฮอดเด้ สาวอีสานคิดฮอดพี่น้องซุมื้อซุมื้อ ลงคลิปให้เบิ่ง แต่ส่วนมากสาวอีสานนี่พากิน พากินแต่แบบนี้ล่ะ แบบอื่นกระเพาะมันบ่รับ เดี๋ยวมื้อใดกินแจ่วฮ้อนกินหมูกระทะเนาะ สาวอีสานก็จะถ่ายให้เบิ่ง กินหลายหลายคน แต่ซั่วๆ เช็ดขี้มูกข้อย มื้อนี้สาวอีสานก็สิลาไปก่อนเนาะ สาวอีสานพากินพาม่วนก็ฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้สาวอีสานกำลังเฮ็ด YouTube ใหม่ ฝาก ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดหัวใจ กดคอมเมนต์มา ถามหา ถามสารทุกข์ทุกดิบ ถามไถ่สาวอีสาน สาวอีสานก็สิไล่ตอบ ไล่ตอบ เนาะ อ่ะ มื้อนี้ก็สิลาไปก่อนนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะ สามลาแล้วบ่ทันได้ไปอยู่ สามลารออาลา สาวอีสานไปก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า โอ๊ย ปิดคลิป ปิดคลิป